ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับผม Chicken Style กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่กันในเกม City Fighter นะครับผม เป็นเกมแนวต่อสู้นะ ต่อสู้โดยใช้มวยไทยนะ กราฟิกเป็นแบบ ทรีดี เลยนะครับ แต่ว่าจะเป็นมุมมองจากด้านข้างนะ เรียกว่า สองจุดห้าดี แล้วอืมน่าจะเรียกว่า สองจุดห้าดี นะ การตั้งค่าของอ่าเกมนี้ก็ไม่ได้มีมากมายนะครับ ไม่สามารถปรับกราฟิกได้นะ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูอ่า Play Hero Mode กันเลยดีกว่า โหมดนี้จะเป็นโหมดอ่า เรียกว่าอะไรดี อุ้ย <laughs> โดน โดนกล่อง ยังยังไม่ทันอธิบายเลย โอเค สู้ไปอธิบายไปแล้วกัน โหมดนี้จะเป็นการลุยด่านนะครับ ลุยด่านไปเรื่อยๆ ไม่มีที่ ไม่มีที่สิ้นสุดนะ ลุยด่านไปเรื่อยๆ การต่อสู้ของเกมนี้จะมาในรูปแบบมวยไทยเลยนะครับ ออกท่วงท่าสวยงามมาก แอคชั่นของเกมนี้ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะผมว่า สู้มันมากเกมนี้ ต้องสู้ไประวังกล่องไป เอาดิ เอาดิ การบังคับของเกมนี้ก็โจมตีทางด้าน ทางด้านขวานะครับบังคับการเคลื่อนที่ในด้านซ้าย ก็จะมีตั้งการ์ดนะครับ ตั้งการ์ดไว้ ทำให้การโจมตีไร้ผลหรือก็ได้ผลน้อยที่สุดนะ ต่อไปก็เป็นปุ่มเตะนะ โจมตีด้วยท่าเตะ กดรัวๆก็กลายเป็นคอมโบได้ด้วยนะ จากเตะธรรมดา ถ้ากดรัวๆก็จะเป็นท่าเตะ รูปแบบการเตะจะเปลี่ยนไปนะครับผม ต่อมาเป็นปุ่มใช้ท่าต่อย ถ้าเขาเข้ามาใกล้ๆก็จะกลายเป็นฟันศอกได้ด้วยนะ บางทีก็กดรัวๆเป็นคอมโบกลายเป็นง้างหมัดอันแบบอัดพลังใส่อ่าแบบเมื่อกี้ ส่วนถัดมาจะเป็นท่าอ่าเขาเรียกท่าอะไรนะ จับหัวลากมาแล้วเข่าเข่าใส่นะ เขาเรียกท่าอะไรผมผมไม่รู้จักนะ ใครรู้จักก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ สุดท้ายก็เป็นอ่าท่ากระโดดนะครับ สามารถใช้ประสานกันกับท่าอื่นได้ จะเป็นกระโดดเตะกระโดดต่อยอะไร อืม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 เล่นยากไอ้ตัวนี้ถึกนะเนี่ย ปุ่มการโจมตีแต่ละอย่างนี่เราสามารถใช้แบบผสมผสานกันอ่าพลิกแพลงสลับกลายเป็นคอมโบใหม่ๆเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเลยนะครับ เขาก็มีนะที่อ่าบอกคอมโบนะ แต่ว่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกันอุ้ยจะร่วงแล้วอื้อหือร่วงไม่รอด โอเค กลับเมนูหลักก่อน อ่า การต่อสู้ของเกมนี้ก็จะมี อ่า สองโหมดนะครับ อ่า Play Hero Mode ที่ผมเล่นไปเมื่อกี้นะ แล้วก็อีกโหมดหนึ่ง อ่า จะเป็น Camping Mode นะครับ ประมาณว่าโหมดผ่านด่านนะ ผ่านด่านนะครับ ผ่านด่านไปเรื่อยๆ อ่า ประมาณนั้น ส่วนอันนี้ก็จะสู้ไปเรื่อยๆ บางครั้งก็จะเป็นประลองแบบนี้แหละ บางครั้งก็จะเป็น อ่า เดินสู้กับลูกกระจอกไปตามทางนะ อาศัยจำคอมโบนะครับเกมนี้ จุดได้เปรียบอยู่ที่คอมโบ จดจำท่าคอมโบแล้วก็ประสานใช้กันให้เหมาะสมกับช่วงที่เขาออกท่วงท่ามา สังเกตตอนเขาโจมตีตั้งการ์ดไว้จะ โอ้โห โดนหนักนะเนี่ย โดนหนักนะเนี่ย ยังไงก็ไม่อยากแพ้รอบนี้ อื้อหือ ไอ้นี้มันเก่งอะ อาศัยตอนเขากาดตกอะ ซ้ำตอนล้มได้นะครับ <laughs> โดนกล่อง โดนกล่อง ดู ดูท่าไม่น่าจะไหว นั่นไงซ้ำ แอคชั่นเกมนี้ทำได้โคตรดีเลย อื้อหือ กะจังหวะ อาศัยการกะจังหวะและชั้นเชิงค่อนข้างสูงเลยนะครับ ค่าความสามารถของตัวละครนี้ไม่ ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะ มันจะมีผลตรงที่ นั่นไง โจมตีเร็วขึ้น พลังสูงขึ้น ไม่รู้ไปโดนอะไร <laughs> อ่า มันจะมีช่วงเวลาที่เกจพลังเต็มนะครับ แล้วก็ อืม เหมือน เหมือนลูฟี่เข้าเกียร์สองไง อืม อืม เอาดิ อ่า ลืมบอกสามารถหยิบอาวุธขึ้นมาโจมตีได้ด้วยนะครับ อาวุธมันจะมาตามลังไม้นะ กล่อง กล่องลังไม้ อ่า ได้ผลส้มได้อาวุธ ไปเลเวลต่อไปกันดูสักหน่อยดีกว่า อ่า นี่ไง ที่ผมบอก อ่า เดินต่อสู้ไปตามทางเรื่อย อืม ส่วนมากก็จะเจอลูกกระจอก ลูกกระจอกโผล่มาเรื่อยๆ อ่า ได้ผลส้ม อื้อหือ <laughs> โยนลังมาทุ่ม โหดร้าย นี่ผมชอบท่วงท่ามากเลย ท่วงท่าของเกมนี้สุดยอดนะ มันดูทรงพลังดี มันดู มันดูมีศิลปะการต่อสู้อะไรทุกคน อื้อหือ ลังเปล่านี่หว่า ไม่มีอาวุธ เดี๋ยวผมอยากจะลองหยิบอาวุธให้ดูจัง เฮ้ย อาวุธมาไหมเมื่อกี้ <laughs> โอ้โห อื้อหือ โดน โดนลัง เอาดิ เอาดิ เก็บผลส้มได้เยอะเหมือนกันในนี้ด่านแบบนี้ นั่นไง ไอ้ตัวนี้มันถืออาวุธมา อืม แล้วต่อยอาวุธให้ร่วง อื้อ ไอ้ ไอ้ ไอ้นี่หยิบก่อน เดี๋ยวผมจะหยิบอาวุธให้ดู อื้อหือ หยิบไม่ทัน หยิบอาวุธดิ อื้อ หยิบไม่ทันอีกแล้ว หยิบอาวุธ อ่า จับท่าชกนะครับ อืม ไอ้ฟาดเข้าไป หยิบอาวุธกดท่าชกนะครับ ก็จะกลายเป็นหยิบอาวุธ การเคลื่อนไหว อ่า ทางด้าน ทางด้านซ้ายมือก็มีผลกับการต่อสู้เหมือนกันนะครับ อ่า สามารถประสานเป็นคอมโบได้ด้วยนะ เราเตะพร้อมกันกับเลื่อนไปข้างหน้านี้ก็จะกลายเป็นอีกท่าหนึ่งนะ หรือไม่ก็ต่อยพร้อมกันกับเลื่อนไปข้างหน้าเนี่ย ใช้ประสานกับท่าต่อยอาจ ก็เกิดคอมโบใหม่ๆนะ มันสนุกตรงนี้แหละเกมนี้ แถมแอคชั่นก็ โคตรดีอ่ะ อื้อหือ ดูท่าน่าจะแพ้ เอาดิ เอาดิ นี่ผมชอบท่านี้ <laughs> จับคอลากมาตีเขาอะ โอ้โห โดน ชอบหมายถึงชอบใช้กับคนอื่นไม่ได้ชอบโดนเว้ย เอ้ย ไอ้ บอกว่าชอบก็จัดให้เลยนะ โอเค ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รับคูณสองได้โดยการ อ่า ดูโฆษณานะครับผม โอเค กลับเมนูหลักก่อน อ่า จากที่ทุกคนได้เห็นนะครับ รางวัลก็จะเป็นผลส้มนะ ผลส้มใช้อะไรได้เอ่ย ตรงนี้นะครับ อัปเกรดค่าความสามารถของตัวละคร อันนี้ผมก็อัพเต็มไปแล้วนะ เป็น อ่า ความสามารถทางด้าน เอ้ย อัพเลือดดิ อัพเลือดนะ เพิ่มความถึกนะ แล้วก็มาอัพนี่ สกิลป้องกันนะครับ ก็จะมี อ่า พลัง อ่า ต่อย พลังเตะ แล้วก็พลังของอาวุธนะครับ ที่ ใช้อาวุธนะ อ๋อ โอเคนะครับผม เอาอย่าลืมมากดรับ อ่า รางวัลด้วยนะครับ สามารถหมุนได้ อ่า หกชั่วโมงต่อหนึ่งครั้งนะครับ แล้วแต่จะได้ อ่า ได้หมวกกันน็อกมา โอเค สวมใส่เรียบร้อยนะครับ จะใช้ได้แค่เข้าไปในเกมเกมเดียวนะครับ อันนี้ ผ่านไปอ่า ด่านหนึ่งก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ใช้ได้แค่ ลงไปด่านเดียวนะครับ แล้วก็รางวัลล็อกอินตรงนี้นะครับ เป็นผลส้มนะ อ่า สิบสอง ชั่วโมงรับได้ครั้งหนึ่งนะ อ่า สามารถดูโฆษณาแล้วก็ทำให้เวลาลดลง สอง ชั่วโมงนะ อัปเกรดก็ไม่ยากครับ กดตรงที่ตรงนี้เลย นะ ใช้ผลส้มอัปเกรดไป ส่วนร้านค้าก็จะมีแต่ผลส้มนี่แหละนะ โปรโมชั่นดูโฆษณาแรกก็มี ผลส้มซื้ออะไรได้อีกบ้าง ตรงนี้เลยครับ อ่า อาวุธนะครับ อาวุธ ซื้อก็ใช่ว่าจะ ได้ใช้ทุกเกมนะ เหมือนปลดล็อกอาวุธเฉยๆนะ นี่ผมยังไม่ได้ซื้ออาวุธสักชิ้นเลย อืม มีกระทะด้วย มีค้อน ค้อนปอน ค้อนขุดเหมือง ขวาน อันนี้อะไรเนี่ย อะไรช่างเถอะไม่รู้จัก ดาบ ดาบคาตานะ โอเค หมดเท่านี้นะครับ อาวุธ ภายในเกมนี้นะ ก็มีของหลายอย่างที่ซื้อไม่ได้นะ อันนี้ที่ อ่า ทุกคนเห็นใช่ไหม มันมา มันมาตามกล่องในลังอะ ที่มันมาได้ก็เพราะว่าผม อ่า ปลดล็อกไปแล้วนะ อืม อันนี้ยังไม่ได้ปลดล็อก อืม unlock อาวุธนะครับ unlock อาวุธ ใช้ผลส้ม สี่ร้อยหกสิบ นะครับ ผลส้มก็เปรียบเสมือนสกุลเงินของเกมนี้นะ โอเคนะครับ สำหรับเกมนี้ก็จะ มีประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ